ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Attitude Clinic สาขาแม่สายนะคะ ก็จะมีเครื่อง Ultraformer ทรี ค่ะ ตัว Q Switch ตัวนี้เป็นเครื่อง Vivace ค่ะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของหลุมสิว เครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง ไอ พี แอล ค่ะ Video Star นะคะ หรือว่าไดโอดค่ะ ช่วยในเรื่องของกำจัดขน เครื่อง Plasma Lead สำหรับคนที่เป็นผดเป็นผื่นสิวไม่หายสักที สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Attitude Clinic สาขาแม่สายนะคะ Attitude Clinic สาขาแม่สายเนี่ยก็จะอยู่ติดกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์แม่สายเลยค่ะ แล้วก็ติดกับถนนพหลโยธินก็คือถนนใหญ่เลยนะคะ ซึ่งถ้าเรามองตรงไปอะค่ะ ก็คือจะเป็นด่านพรมแดนแม่สายเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่แบบขับรถยนต์มาค่ะ เราก็จะมีที่จอดรถนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณ ยี่สิบ คันสามารถจอดได้เลยค่ะ ซึ่งทางคลินิกสาขาแม่สายนะคะ จะมีคุณหมอกุหลาบหรือว่าคุณหมอศิวพรนะคะ จะเป็นคุณหมอประจำที่สาขาแม่สาย ซึ่งจะมีคุณหมอเวียนมาแทนวันที่หมอกุหลาบหยุดเนี่ยก็คือจะเป็นหมอนุแล้วก็หมอโอปอนะคะ ด้านหน้าค่ะจะเป็นด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็จะมีการ consult หรือลูกค้าก็คือจะมาปรึกษาด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็จะมีจุดรอลูกค้าค่ะ ก็คือจะกว้างขวางเลยค่ะ จะมี Wi-Fi ฟรีนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มเย็นๆให้ทานนะคะ ต่อไปเป็นห้องสตูดิโอซึ่งห้องนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายภาพโดยที่ไม่มีการปรับแต่งนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเห็นก่อนทำหลังทำของลูกค้าที่มาใช้บริการของทางคลินิกเรานะคะ โอเคในห้องแพทย์ห้องพักแพทย์นะคะ ลูกค้าก็คือจะมาตรวจห้องนี้นะคะ ก่อนขึ้นไปทำหัตถการต่างๆนะคะ คุณหมอก็ใจดีทุกคนค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องหัตถการนะคะ ก็จะมีเครื่อง Ultraformer ทรี ค่ะสำหรับคนที่อยากยกกระชับใบหน้าโดยที่ไม่ต้องพักฟื้นหรือก็ใช้เข็มเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะโอเคตอบโจทย์มากค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปห้องเลเซอร์กันค่ะ ซึ่งจะเป็นเครื่องที่ใช้ตัว Q Switch นะคะ Q Switch ตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของคนที่เป็นฝ้าแล้วก็กระค่ะ บางๆอยู่บนผิว ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของฝ้ากระได้ดีค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องวิวาเซ่ค่ะ วิวาเซ่เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของหลุมสิว หลุมขนเล็กๆ แล้วก็คนที่แบบหลุมขนกว้าง หลังจากที่เราเป็นสิวเนี่ยเราจะทิ้งร่องรอยของการเป็นหลุมสิวไว้เนาะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆค่ะ มาถึงเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง ไอ พี แอล ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นรอยสิว สิวอักเสบไม่หายสักทีตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง Video Star นะคะ หรือว่าไดโอดค่ะ ช่วยในเรื่องของกำจัดขน ขนรักแร้ ขนแขนต่างๆ ตามร่างกายต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ มีถึง Brazilian ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะพาไปดูห้องทรีทเมนต์ด้านบนนะคะ สาขาแม่สายเราจะมี สอง ชั้นค่ะ ชั้นล่างจะเป็นห้องหัตถการแล้วก็การรับลูกค้าเนาะ ด้านบนก็คือจะเป็นห้องทรีทเมนต์ค่ะ แล้วก็ห้องพักทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้นสองของสาขาแล้วนะคะ ห้องทรีทเมนต์ของเราก็เป็นห้องที่ใช้สำหรับหัตถการ กดสิวทำทรีทเมนต์แล้วก็ยกกระชับหน้าต่างๆด้วยเครื่องค่ะ แล้วก็เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องพลาสมาลีสำหรับคนที่เป็นผดเป็นผื่นสิวไม่หายสักที เป็นโรค seb derm จากผิวหนังก็สามารถรักษาด้วยเครื่องตัวนี้นะคะพลาสมาลิสค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นห้องพักพนักงานแล้วก็ห้องน้ำชั้นบนนะคะ ลูกค้าก็ใช้บริการทางคลินิกก็จะมีห้องน้ำด้านบนด้วยค่ะค่ะ ตอนนี้ก็พาชมสาขาแม่สายเรียบร้อยแล้วนะคะ คลินิกสาขาแม่สายของเราก็จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าค่ะ จนถึง หนึ่งทุ่ม คุณหมออยู่ประจำทำเองทุกเคสทุกๆวันเลยนะคะ ซึ่งมาตรฐานของทางคลินิกของเราเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนกันทุกสาขาเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาปรึกษาคุณหมอเนี่ยปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ Attitude Clinic หมออยู่ประจำทำเองทุกเคส Attitude ปุ๊บสวยปั๊บ บ๊ายบาย